พันตำรวจโทพิเนศดาวเรือง รองผู้การอาสาสมัครรักษาดินแดน ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจทางหลวง ปปสภาคสาม ชรบ อสม มาเข้าที่รวมพล เพื่อ
ที่คณะรัฐมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้มีมติเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังทั้งระบบ โดยเร่งรัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ความสำคัญกับกระบวนการ มีใน โดยให้เป็นการแก้ไขปัญหาภาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้กำหนดแนวทางการแก้ไข รวมถึงเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติและผู้ให้การสนับสนุนปฏิบัติการเฉพาะกิจ ปราบปรามและทำลาย โดยบูรณาการร่วมการปฏิบัติทุกฝ่ายทุกภาคเกิดจากปัญหายาเสพติดในสังคมและลดความเดือดร้อนของประชาชน สองสถานี ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอทุกอำเภอดำเนินการปิดล้อม หนึ่งร้อยยี่สิบ เป้าหมาย ซึ่งการปล่อยแถว
ปิดล้อมตรวจค้นกวาดล้างยาเสพติดและอาชญากรรมนะครับ ผม นะครับได้รับมอบหมายนะครับจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม นะครับในเรื่องของการขับเคลื่อน การดำเนินการ เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้างานยาเสพติด ของ ตำรวจภูธรภาคสามนะครับเป็นที่ทราบดีนะครับจากการรายงานของ เอ่อท่านรองนะครับ การเร่งด่วนนะครับตั้งแต่มีการ แถลงนโยบายของ คณะรัฐมนตรีนะครับท่านนายกได้บรรจุเรื่องงานปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเป็นวาระเร่งด่วน อันหนึ่งที่ต้องดำเนินการและตำรวจเองนะครับของกระทรวงศึกษานะครับของกระทรวงมหาดไทยของกระทรวงยุติธรรมคือเป้าหมาย นะครับส่วนการให้ความรู้ในการป้องกันต่างๆก็เป็นหน้าที่ของแต่ละหน่วยแต่วันนี้นะครับเรามารวม ไปประมาณ สองพันแปดร้อย แล้วนะ สองพันแปดร้อย คดีแล้วครับแล้วก็ยึดทรัพย์ตามที่เสนอขออนุมัติกับเลขาธิการปปส.ไปนะครับ อยู่ที่ประมาณห้าล้านยึดทรัพย์เราอาจจะยังไม่เยอะนะครับเนื่องหน้างาน นะครับตามที่กำหนดไว้ร้อยกว่าเป้าหมายก็ขอให้
ว่า